จะมาให้ปากคำก่อนก็เชิญลุกขึ้นมาเลยค่ะ
เรียกใครครับ
เรียกใครก็ได้ค่ะที่ถูกจับมาคดีหนังโป๊เนี่ยเชิญเลยค่ะ
เอาเฮ้ย นั่งเฉยไหมอ่ะไปให้เจ๊สอบสวนดิไม่มีอะไรหรอกมาโทไอ้พวกที่เหลือนะเข้ามังในเลยมาคุยกันแก้เหงา
เข้าไปทำไมอะลุง
โถ่เอ
ล้างไม่ดี
้ยไม่ต้องกลัวเจ๊หรอกเจ๊ใจดีจะตายเจ๊ฮิปเจ๊ฮิป
ฮิปฮอปวะ
ฮิปโปโป
เน่เน่มึงเอาไปผ่าหมาออกจากปากมึงมั่งนะฮะ ฮะไอ้งอกฮะเสือกเรื่องชาวบ้านเขาตัวเองยังเอาไม่รอดเลย กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ แล้วมึงมาจังเลยถูกจับช้ำๆซากๆมึงมาทำไมนักหนา
โอ้ยก็บอกตรงๆว่ารักที่นี่อยากอยู่ที่นี่นานๆพูดง่ายๆว่ารักทุกคนโดยเฉพาะเจ๊หน้าตาดีน่ารักอ่ะ
น่ารักเหรอ
น่ารักสุงอ่ะ
<laughs> น่ารักทรงดีดีเดี๋ยวกูจะเข้าเอางวงไปตวัดปากมึงเดี๋ยวนี้ หุบปากไปเลย มา ใครจะลุกขึ้นมาก่อนลุกมาเลยเนี่ยลมไม่ดีเหมือนหน้าตานะ เกี่ยงกัน
อายุงานเข้ากับกูพี่
เกี่ยงกัน เวลาทำไม่คิดเร็วๆสวัสดีป้าป้าพ่อมึงไงฮะมึงดูหน้ากูก่อนสิ
สวัสดีครับป้า
ชื่ออะไร
ชื่ออาร์ตครับ
พ่อแม่มึงอะชื่ออะไร อ้าวไม่ตอบยิงไง
พ่อมันชื่อบ้านนอกบ้านนอก
พ่อมันชื่ออะไร
พ่อมันชื่อไอ้ดำ
แล้วพ่อมึงอะ
พ่อผมอะชื่อไอ้เผือก
เสือกทุกเรื่องอยู่เฉยๆเลย มึงนี่นอกจากจะทำหนังโป๊นี่เป็นเจ้าของโต๊ะบอลมะเนี่ย
รู้ได้ไงอะ
มึงดูหัวมันต่อไปครึ่งควบลูกแล้วเนี่ย